อ่าเข้าสู่พลังงานน้ำนะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับโดยใช้พลังงานน้ำในการแยกเซลล์ไขมันนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยเรียกอีกพลังงานหนึ่งว่าเรียกว่า water assist liposuction นะฮะก็คือหมายว่าใช้น้ำในการช่วยแยกแล้วดูดออกมา
ค่ะ
liposuction ออกมานะครับจำได้ไหมที่การดูดไขมันประกอบได้สามส่วนนะขั้นตอนแรกใส่ยาชาแล้วก็แยกเซลล์ไขมันแล้วก็ดูดออกมานะฮะแต่
ตอนแรก อ่า
body-jet เนี่ยข้อดีคือเราใส่ยาชาด้วยแล้วก็แยกเซลล์ไขมันไปพร้อมกันเลย
พร้อมพร้อมกัน
เราเสียบท่อเข้าไปในในชั้นไขมันคนไข้นะฮะแล้วคราวนี้เราก็จะปล่อยน้ำออกมาอ่าเดี๋ยวระวังน้ำนะน้ำก็จะพุ่งออกมา
ค่ะ
ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บอ่าเห็นไหมเห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหมอ่า พุ่งออกมาปึ๊บปึ๊บโอเค
โอเค
อ่ะถ้าเป็นเครื่องชนิดอื่นน้ำจะเป็นน้ำไหลๆแค่น้ำไหลๆจะไม่ใช่เป็นเจ็ตลักษณะแบบนี้นะฮะอันเนี้ยมันเลยชื่อว่า
อ่า ค่ะ
body jet jet คือการใช้แรงดันน้ำนะครับด้วยแรงดันน้ำสูงแยกให้เซลล์ไขมันมันแยกออกมาจากกันนะฮะอันนี้คือตั้งพลังงานต่ำอ่ะจริงๆมันสามารถตั้งพลังงานสูงกว่านี้ได้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูอันนี้อันนี้ถ้าพลังงานแรงถ้าเกิดสมมติว่าเคสเจอคนไข้ตัวใหญ่มากหรือว่าเซลล์ไขมันแพ็คแน่นมากเราก็จะใช้พลังงานที่มันสูงขึ้นในการแยกแล้วก็ตึ้ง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 เห็นไหมด้วยแรงดันน้ำขนาดนี้มันสามารถแยกเซลล์ไขมันออกจากกันได้อยู่แล้วนะฮะตรงปลายเนี่ยก็จะตรงมีมีรูดูดอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวดูกันค่ะ โอ้ยแรงเลย ค่ะ ค่ะ
พอเราแยกเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถดูดออกมาด้วยความที่มันใช้น้ำในการแยกเซลล์เนี่ยมันไม่เกิดการทำลายมากเพราะฉะนั้นไอ้เซลล์ไขมันเนี่ยมันก็ยัง fresh อยู่หมายความว่ามันยังมันยังมีชีวิตอยู่
มันยังมีชีวิต
ใช่คราวนี้ไอ้ถังไอ้ตัวไขมันตรงเนี้ยของมันอ่ะเราก็เลยสามารถเอามา
เติม
เติมได้นั่นแหละครับเห็นสายตรงนี้ไหม
ค่ะ
สายพวกนี้จริงๆแล้วตามมาตรฐานนะฮะจริงๆแล้วมันต้องใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยแพงมากสายเนี่ยแพงมากสายตัวประกอบตัวเนี้ยแพงมากนะฮะคราวนี้ความพิเศษของมันอีกอันหนึ่งคืออันนี้หมอไม่ดูถังไขมัน คือจริงๆมันมีส่วนประกอบอีกเยอะนะแต่ว่าเนี้ยเราเอาไปกบอบฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วตัวถังของมันเนี่ยถ้าเราจะดูดเอามาเติมเนี่ยเราต้องเก็บในถังที่ที่เหมาะสมด้วยซึ่ง
ค่ะ
body-jet เนี่ยเขามีผลิตถังของเขาเองเลยคือถังตัวนี้จะเป็นระบบปิดทุกอย่างหมายความว่าจะไม่เจอกับอากาศภายนอกเลยคือพอเราดูดมาจากร่างกายคนไข้ปุ๊บมันจะวิ่งลงถังปึ๊บแล้วถังตัวนี้เป็นตัวควบคุมทั้งความดันด้วยเป็นตัวควบคุมไม่ให้สัมผัสอากาศภายนอกด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้ทำให้ไอตัวไขมันที่อยู่ในนี้ปลอดเชื้อมากที่สุดแล้วถึงเราถึงจะเอาไปเติมให้คนไข้ได้
อ่า ค่ะ อ่า พูดง่ายๆก็คือสะอาดที่สุด
สะอาดที่สุดใช่คราวนี้อีกแบบนึงถ้าเกิดเราจะดูดเพื่อเอาไปทิ้งเลยดูดเอาไปทิ้งเลยเราไม่เอามาใช้งานต่อมันก็จะเป็นลักษณะถุงที่เป็นแบบพลาสติกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันจะไม่ใช่แบบวัสดุแบบลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้ถังแบบนี้เราไม่สามารถเอามาเติมได้นะครับซึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้เป็นความแตกต่างอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะดูดทิ้งดูดไขมันแบบทิ้งเลยฉันไม่เอามาเติมแน่นอนนะก็ดูดเข้าไปในถังแบบนี้นะฮะโอเคจบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
body-jet นะฮะอ่าโอเค
อ่า ย้ำอีกรอบหนึ่งว่า body-jet เนี่ยเป็นเครื่องเดียวเท่านั้นที่จะเอามาใช้เติมได้นะคะใครที่สนใจบอกว่าอยากจะเอามาเติมหน้าเติมหน้าอกเลยเติมหลังมือเติมอะไรอย่างเงี้ยจะต้องใช้แค่เครื่อง body-jet เท่านั้นอย่างเดียวเท่านั้นโอเคนะคะ
อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่ Amara Clinic ค่ะ